สวัสดีครับผม กับบรรยากาศยามค่ำ ยามเย็นนะครับ ดูพระอาทิตย์ เดี๋ยวจะพาพ่อใหญ่อาบน้ำกันที่เก่าเวลาเดิมนะครับ อย่างที่บอกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อาหารการกินนะครับ ก็พอ มีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็คือแหล่งน้ำนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ที่ต้อง มีนะครับ นี่เลยนะครับ อาศัยของเพื่อนบ้านไปก่อนนะครับ ได้ยินแต่เสียงนะครับ นู่นเลยครับ มาแล้วมาแล้ว ก็เป็นที่เป็นทางเลยนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าพ่อใหญ่แหวกออกนะครับ ถ้าทุกท่านติดตามตลอดนะครับ ก็จะแหวกออก เพื่อจะได้อาบน้ำสบาย เช็คดูก่อน เช็คดูก่อน ยิ่งแต่กินน้ำ เลือกด้วยนะครับพ่อใหญ่ ยิ่งแต่กินน้ำเลือกนะครับ แล้วกินนานนาน แสดงว่าน้ำไม่สะอาดนะครับ จะไม่กิน ต้องกลับไปกินที่บ้านนะครับ กินน้ำประปา วันนี้ก็น่าจะอาบนิดๆหน่อยๆ ไม่กินเลยนะครับ ไปอาบเร็ว หนุ่มด้าก็คอย <laughs> จ้องมองนะครับ หนุ่มด้า หนุ่มด้าก็จะอาบ หนุ่มด้าก็มองพ่อใหญ่นะครับ จะอาบพร้อมกัน เอ้า เห็นพ่อใหญ่ นอนนะครับ แล้วก็น้ำขยับ ไอ้ด้ากลัวครับ ด้าตกใจกลัว เห็นไหมครับ นี่ครับ อาบ น่าจะไม่กินนะครับ เพราะว่า ยังไงอ่ะ คือไม่สะอาดก็อย่างที่บอกแหละนะครับ พ่อใหญ่จะไม่ค่อยชอบนะครับ ดาด้าดาด้าตกใจครับเห็นน้ำขยับไม่ได้ครับดาด้า กินด้วยกินด้วย กินดาด้า นี่ก็เจอผมไม่ได้แค่กระโดดตลอดทุกที บรรยากาศยาม ค่ำครับผม ตอนนี้ก็ดีนะครับที่ฝนไม่ตกนะครับ ก็หวังว่าอย่าเพิ่งตกกันเลยนะครับ ทิ้งช่วงบ้างก็ดีนะครับ เล่นน้ำมากกว่าไม่กินเลยนะครับไม่ยอมกินน้ำเลย ดูงวงก็รู้นะครับ อาบมากกว่า อย่างที่บอกนะครับตอนนี้เรามีโครงการนะครับที่จะสร้างบ้านให้กับพ่อใหญ่นะครับ ท่านใดสนใจว้าว ไปเอาอะไรมาอีกครับเลย เอาด้าตกใจวิ่งแล้วครับ ด้าตกใจพ่อใหญ่วิ่งแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับตอนนี้เรามีโครงการนะครับที่จะสร้างบ้านให้กับพ่อใหญ่ สำหรับท่านใดสนใจนะครับก็เรียนเชิญนะครับผม เรามาประจำวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับ2วันนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะครับยังไงก็ รอติดตามรับชมนะครับเข้ามาให้กำลังใจนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับเพื่อให้พ่อใหญ่ได้มีบ้านอยู่นะครับท่านใดสนใจก็แวะนะครับเข้ามารับชมกันได้ เวลาทำการก็ประมาณ1 ทุ่มนะครับโดยประมาณนะครับ ท่านใดสนใจก็เรียนเชิญครับผม มาแล้ว เส้นทางสัญจร ได้หญ้าไปด้วยครับวันนี้ เขากกหลักเขากกหลัก นี่แหละครับบรรยากาศนะครับในแต่ละวันนะครับ วันไหนไม่กินก็ไม่กินเลยนะครับสำหรับพ่อใหญ่นะครับ น้ำนะครับก็ อาศัยน้ำประปานะครับอาศัยน้ำประปาแล้วกัน อ้าวด้าวิ่งวิ่งด้าวิ่งวิ่ง นู่นเลยนะครับ ที่เดิมนะครับที่เก่าเวลาเดิม ด้างงด้างง คอยดูด้าจะตกใจวิ่ง จะวิ่งไหม ด้าจะวิ่งไหมด้าถอย ด้าถอยแล้ว ดาด้าดาด้าครับผม หิวอาหารนะครับได้เวลาก็หิวเลยนะครับ ก็ตรงนี้มีปรับนะครับอย่างที่บอกพื้นแฉะนะครับฝนตกอาทิตย์ทั้งอาทิตย์นะครับ ทำให้แฉะแล้วก็นอนลำบาก เราก็ปรับที่ดินนะครับให้กับพ่อใหญ่ นะครับ ได้หลับได้นอนนะครับ ถ้าฝนตก มาก็แฉะอีกนะครับเพราะว่ายังไม่ อยู่ตัวนะครับเพราะว่าเพิ่งปรับลงนะครับ ก็ตอนนี้อาศัยต้นสะเดานะครับนี่เลยนะครับ สองต้นนะครับเนี่ย คู่กัน เป็น หลังคานะครับให้กับพ่อใหญ่ไปพางๆก่อนนะครับ สายตาด้านนี้ไม่เสียนะครับสายตาด้านนี้ดี นะครับแต่สายตาด้านนู้นอย่างที่บอกครับ เข้าฝ้าแล้วก็เป็น ฝ้านะครับสีขาว ทำให้บอดนะครับผม หาอย่าง
คน
คอน เดี๋ยว
อืม ทีมบ่ใช่ไหมมัน ทีมลำแดง อันนี้เป็นที่ผสมมาได้
ได้ครับ
อันนี้เป็นที่ นี่เป็นลิ้นที่ใช่ การนั้นก็บ่ให้โคบาน เอามาห้อยเฮือนข้างใน ห้องนี้ก็สิให้เจ้า นี่ก็ เอาไปลุย หาตรงไร นั่งใส่ว่าเราเอา โตไปเขาว่า โตไปเลยไปเอาตังค์มาได้เฮ้ย มา โตเดี๋ยวเอาน้ำเขาจะหูเรื่องโต เจ้าบอกว่าเอาเนาะ
พอได้สร้างปะมาหลาเลยดิ นี่ครับพื้นตรงนี้ก็ยังแฉะอยู่นะครับ เพราะว่า ยังไม่แห้งสนิทดีนะครับผม ยังไม่สนิทดีนะครับ ด้านนี้ครับตาเสียนะครับเนี่ย ดูสายตาพ่อใหญ่ครับ นั่นเลยครับ เป็นฝ้าขาวๆนะครับแล้วทำให้ บอดครับผม ดีครับที่บอดหนึ่งข้าง ก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับตอนกลางคืนนะครับ ถ้าฝนตกก็อย่างที่บอกนะครับก็อยู่ไม่ได้ ถ้าฝนตกก็ เละตุ้มเป๊ะนะครับผม ส่วนที่นอนเขาก็จะนอนตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับนอนฝั่งนี้เพราะว่า
เอา
ที่สูงแล้วก็ที่ต่ำนะครับเวลาลุกขึ้นเขาจะได้ ลุกสะดวกสบายนะครับ นี่แหละครับพ่อใหญ่พลายแก้วงาใหญ่งาสวย ส่วน โรงช้างนะครับก็จะทำตรงนี้นะครับนี่เลยนะครับ รออยู่นะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานจนเกินรอนะครับผมก็เร่งรีบอยู่นะครับตอนนี้ สำหรับอาหารออนไลน์นะครับ ก็จะทำตรงนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทราบนะครับทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามารับชม นะครับแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับพ่อใหญ่พลายแก้วนะครับ วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าหรือว่า EP หน้านะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ